กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับกับเวทวิไลนะครับ เช้านี้เป็นเช้าของวันที่4นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับเช้าของวันที่4มิถุนายนครับ2567รัฐบาลประกาศผลนะครับงวดประจำวันที่1ไป ได้ 2-3 วันใหม่ๆหมาดๆกัน นะครับ มาคลิปนี้นะครับเป็นเรื่อง ตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อทอง นะครับอำเภอหนองประจักษ์นะครับงวดนี้นะครับคุณพ่อได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ งวดที่ผ่านมานะครับคุณพ่อไม่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ แนวทางตัวเลขของคุณพ่อทองนะครับ อำเภอหนองประจักษ์ถือว่าเดินดีเข้าดีนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดจับเองนะครับ หรือว่าเลขวิ่ง ชุดจับคู่ก็เคยเข้านะครับน่าเสียดายครับงวดที่ผ่านมานะครับคุณพ่อบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง นะครับมาให้ทางช่องเฮานะครับแต่ว่างวดนี้นะครับ คุณพ่อได้ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยถือว่างวดนี้คุณพ่อได้ส่งมาเร็วนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของพ่อทองนะครับ เฮากับมาติดตามกันนะครับ งวดประจำวันที่16ครับมิถุนายนครับ2567ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับเช้านี้นะครับ บรรยากาศสดใสนะครับ ก็คือจะบ่มีฝนนะครับมื้อนี้คิดว่านะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ถือว่าฝนตก อย่างต่อเนื่องนะครับมื้อนี้เป็นท้องฟ้าโปร่งๆนะครับ น่าจะไม่มีฝนนะครับหรือจังใด กะบ่แน่นะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ พาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อทองกันนะครับ16มิถุนายน2567กันครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อทองนะครับ มาเบิ่งกันคุณพ่อคุณแม่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนกันเลยนะครับ เขียนตามเด้อครับ เราเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ FC เลขวิ่งนะครับของพ่อทองนะครับ วิ่งนะครับ วันนี้พ่อทองวิ่งไปที่3กับ7 3กับ7นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดจับเองก่อนนะครับชุดจับเองของพ่อทองครับงวดนี้นะครับ มี1มี8มี5 มี 2 ครับ นี่คือชุดจับเองนะครับ มี 9 มี 6 มี 3 นี่คือชุดจับเองนะครับ ชุดจับเองนะครับ ของพ่อทอง พ่อทองสิให้มาแบบนี้นะครับ ชุดจับเอง พ่อทองสิให้มาแบบนี้ตลอดนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ จะมีชุดจับเองนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลปรับมุมกล้องอีกนิดนึง อย่างคุณพ่อคุณแม่นะครับ ชุดจับเองนะครับ 1852963 นี่คือชุดจับเอง มาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับ วิ่ง 3 กับ 7 นะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ วิ่ง 3 กับ 7 วิ่ง 3 กับ 7 เด่น มีตัวเด่นพร้อมนะครับ เด่น เด่น 0 นะครับ FC วิ่ง 3 กับ 7 เด่น 0 นะครับ เด่น 0 จับคู่นะครับ จับคู่มี 06 09 36 39 76 79 มักชอบแคปหน้าจอครับ พิจารณาฝากต้อนกันนะครับ ของพ่อทอง อ.ประจักษ์นะครับ แนวทางตัวเลขครับ ประจำงวดวันที่ 16 ครับ มิถุนายน 2567 นะครับ วิ่ง 3 กับ 7 นะครับ ถูกอกโดนใจกันบ่ วิ่ง 3 กับ 7 เด่นไปที่ 0 นะครับ แนวทางครับ ชุดจับคู่มี 6 คู่นะครับ มี 6 คู่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลลืมนะครับ แนวทางนะครับเป็นบนบวกล่างนะครับ บนล่างเด้อครับ FC แนวทางของพ่อทองนะครับ อำเภอหนองประจักษ์นะครับ บนบวกล่าง ชุดจับคู่ครับมีนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ มี 06 9 36 39 76 79 นะครับ เลขวิ่ง 3 กับ 7 เด่นไปที่ 0 นะครับ สำหรับตัวเด่น ชุดจับเองนะครับ หัวมือสุดเด้อครับ FC มาให้เห็นตลอดชุดจับเองของพ่อทองนะครับ มี 185 296 3 185 2963 นี่คือชุดจับเองนะครับ พิจารณา FC จับเอา สามารถจับเอาได้เลยนะครับ มักชอบตัวใดนะครับ มาให้เห็นแน่นอน มาให้เห็นทุกงวดดีๆ นะครับ ชุดจับเองพ่อทองแล้วก็เลขวิ่งของพ่อทองก็บ่ค่อยพลาดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ พ่อทองบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ งวดวันที่ 1 นะครับ น่าเสียดายอยู่นะครับ งวดนี้พ่อทองได้ส่งมาให้แล้วนะครับ ถือว่าส่งมาเร็วนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ คุณพ่อทองทางอำเภอประจักษ์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางครับ เอามาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับ สำหรับตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ให้ FC ทางช่องเฮามีตั้งแต่ความสุขความเจริญครับ โชคๆ หมานๆ กันกับแนวทางตัวเลขของพ่อทองนะครับ ถือว่างวดนี้คุณพ่อส่งมาให้เร็วนะครับ เฮากะจะได้เบิ่งเป็นแนวทางครับ ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ให้ทันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นแนวทางหวยสัญจรก็ถือว่านะครับ แนวทางก็ถือว่าหลุดไปหลายสำนักอยู่นะครับ เอา ก็บ่เป็นหยังครับ ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ งวดนี้คือจะบ่สัญจรนะครับ แนวทาง 16 มิถุนายนนะครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อทองแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย จากลากันไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ